ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณศุภมาสอิสระภักดี วันนี้ได้รับมอบหมายจากรองนายกเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับ เป็นประธาน เปิดการเผยแพร่รายงาน Economic Survey of Thailand สองพันยี่สิบห้า Building the Foundations for Stronger Growth ซึ่งจัดทำโดย OECD รายงานนี้ก็สะท้อน สถานการณ์เศรษฐกิจไทยและข้อเสนอเชิงนโยบายที่สำคัญต่อการฟื้นตัวของประเทศ คุณศุภมาสก็เปิดเผยว่ารัฐบาลนายอนุทินนำแนวทาง Quick Big Win เข้ามาดำเนินการมาตรการเร่งด่วนควบคู่กับการวางรากฐานการแข่งขันระยะยาวของเศรษฐกิจไทย ก็มีการกระตุ้นกำลังซื้อและการท่องเที่ยวการลดภาระหนี้ครัวเรือนการเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม การสร้างเสริมระบบการออมระยะยาวและสวัสดิการสังคมรวมไปถึงการดึงดูดการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ การพัฒนาทักษะแรงงานเพื่ออุตสาหกรรมสมัยใหม่ ทั้งหมดก็เพื่อให้มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่มั่นคง Quick Big Win ก็ตอบโจทย์ระยะสั้นแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ต่อยอดได้ต่อไปในระยะกลางและระยะถัดไปด้วย นี่ก็เป็นรายงานที่นำมาใช้ในการเผยแพร่วันนี้ฮะ โดยรัฐมนตรีคุณศุภมาสอิสระภักดี นี่และพูดถึง Quick Big Win เนี่ยมีทุกกระทรวงนะ